วันนี้เป็นจิตอาสานะครับ เตรียมอุปกรณ์เตรียมผ้าไปวัดภูเขาทองหรือวัดสระเกศครับ เป็นจิตอาสาไปทำความสะอาดโบสถ์อารามวัดนะครับ ก็นวดเสร็จช่วงเช้าครับ แล้วก็จะมีนัดอีกทีหนึ่งประมาณ2 ทุ่มนะครับผมก็เขานัด4 โมงครับ มาถึงวัดแล้วครับ ชมวัดอย่างเพลิดเพลินนะครับ ไปที่จุดรวมพลช่วง4 โมงครับ นี่วัดภูเขาทองนะครับผม หรือวัดสระเกศครับ จุดรวมพลนะครับ ไม่คิดว่าจะมีคนมาเยอะและมีการสามัคคีกันมากขนาดนี้ ทุกคนเตรียมอุปกรณ์มาเองนะครับ ได้มีการแจกงานกันนะครับว่าใครเป็นแผนกกวาด ใครเป็นแผนกถูต่างคนก็เข้าใจแล้วก็รับงานกันโดยที่ไม่มีการนัดหมายมาก่อนนะครับ เห็นไหมครับ ทุกคนให้ความร่วมมือมากๆนะครับ ก็มีแผนกกวาดครับนะครับ กวาดอารามนะครับ เจได้เป็นนี้ครับ แผนกถูครับ ก็บิดนะครับ แล้วก็ถูครับผม สังเกตนะครับว่าจะมีผู้ชายน้อยมากครับ เราต้องออกแรงเยอะกว่านะครับ เพราะว่าแรงผู้ชายมันจะได้เยอะกว่า ผมก็นี่แหละครับคราบที่มันดำสกปรกเนี่ยครับ ผมก็ถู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 ใช้น้ำยานะครับ ก็ใช้แรงครับผมล้างให้ออกล้างขัดกิเลสไปครับ ขัดเกลานึกว่ามันคือกิเลสนะครับ เหนื่อยมากครับ สิ่งที่มีนะครับคือน้ำใจครับ น้ำไหมครับ น้องเอาขนมไหมครับ ป้าก็มาแจกน้ำนะครับ นี่ครับมีขนมนะครับ ผมก็เอาข้าวเหนียวนะครับ แล้วก็น้ำครับ เหงื่อนะครับ ไหลออกท่วมตัวครับ เพราะว่าเราเสียสละในการมาที่นี่จริง ๆนะครับ หลังจากดื่มน้ำแล้วก็มาหน้าโบสถ์ต่อครับ ผมถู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 บิดน้ำแห้งแล้วก็ถูนะครับ ผมก็จากข้างนอกแล้วก็มาถูข้างในต่อครับ ผมนะครับ เหนื่อยมากครับ แต่ว่าการเหนื่อยแบบนี้คือมีความสุขครับเห็นไหมครับ ความสุขของเราเมื่อเห็นโบสถ์อารามนะครับ มีความสวยงามเห็นไหมมีแสงสะท้อนมา เพราะทุกคนช่วยกันกวาดช่วยกันถูนะครับ แวววาวงามมากๆนะครับ เห็นไหมมันแบบสะอาดตานะครับ สิ่งสกปรกก็หายไปไม่มีเลย หลังจากนั้นนะครับเราก็มาขอพรมาสวดมนต์เป็นเพื่อสิริมงคลให้กับตัวเองนะครับ แล้วก็มีการกล่าวนำนะครับ คุณงามความดีของพระพุทธศาสนาและความสามัคคีครั้งนี้ครับ อิ่มกายอิ่มบุญทั้งแรงกายและแรงใจ โมทนาสาธุทุกคนครับ ในจิตอาสาครั้งนี้ที่วัดสระเกศหรือวัดภูเขาทองครับ